พี๋ยวสิเี่ยมมี่ม,มาเดค่ะัเป็นงเอค่ะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะคะในช่วงอายุนี้นะคะ30กว่าปีได้มาเป็นเนางเอกภาพยนตร์นะคะซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ที่รับเล่นเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องของความตั้งใจของผู้จัดที่เขาเอาชีวิตจริงของเขาแล้วก็ชีวิตจริงของ สิ่งรอบตัวเขาเนี่ยมาทําเป็นภาพยนตร์และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนไทยนะคะเรื่องตอนนี้กำลังพักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แล้วเป็นหนังที่มันโกลอินเตอร์ด้วยก็คือนอกจากเข้าลงภาพยนตร์เมเจอร์ได้เนี่ยมันยังเป็นหนังที่ถูกขายออกไปต่างประเทศเพราะงั้นเรื่องนี้ไม่รับเล่นไม่ได้เลยนะคะก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดที่เห็นศักยภาพของอว่าเออจากประสบการณ์ที่อายเคย เล่นช่องวันมาก่อนจนวันนี้คือให้เกียรติไอ้มากๆให้ได้เป็นนางเอกเพราะจริงๆเนี่ยบทนางเอกเป็นบทที่ไอ้ตั้งใจอยากจะเล่นเล่นตั้งแต่ช่วงอายุยี่สิกว่าตอนเข้าวงการใหม่ๆแล้วคะ่ะแต่ช่วงนั้นเนี่ยไอ้เซ็นสัญญาเป็นนางเอกช่องวันแต่ว่าด้วยความที่มันเปิดช่องได้สงครามนางงามทุกคนก็คือไม่ได้เป็นคนดีกันสักคนเลยแล้วพอบทของบีบีมันค่อนข้างแบบล่อแหลมไปทางนั้นอ่ะไอ้กลับมาทางนี้ยากมาก จนไอ้ได้มีโอกาสไปท um ําธุรกิจหลายปีแล้วได้กลับมาเล่นอ mm ีก hmm. ทีมันก็เป็นนางเอกเรื่องนี้แหละค่ะมันเป็นความฝันเราใช่ไหมเพราะว่าระดับอายที่เป็นปีโอแล้วเรามันเป็นนักแสดงมาะดัจริงๆเป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยค่ะความฝันตั้งแต่5ขวบเพราะว่าเรามีเป้าหมายอะไรแล้สุดว่าเราทํามันได้ทุกทุกสเต็ปของการใช้ชีวิตของอายอยู่แล้วไอ้ก็จะตั้งเป้าว่าโอเคตอนที่อายอายุ I U, ยี่สิบเยนจบอะไรเงี้ยไออยากเป็นนะักแสดงนะคะความฝันนั้นมันก็กลับมาไอาก็แคสอยู่หลายครั้งจนคอบางทีนะเชื่อไหมว่าหนังอะ่ะไอเคยแคสเป็นสองคนสุดท้ายที่จะได้เป็นนางเอกอะ่ะไอก็หลุดนะก็คือชวดไม่ได้เป็นมันก็เป็นความเฮิร์ตตั้งแต่เด็กอะค่ะที่มันมีปมแล้วก็มีความตั้งใจเอาไว้แล้วก็บางเรื่องไออยากได้เล่นกับมาริโออย่างเงี้ยไอก็ไม่ได้เล่นแล้วตอนนั้นตอนนั้นเป็นยุคที่ว่าใครได้เล่นกับมาริโอคนทุกคนก็คือจะได้เป็นนางเอกดังมากของยุควงการนั้นเมื่อสิบกว่า เราก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรจนวันนึงพอเราจะล้มเลิกอะ่ะก็มีการเปิดละครช่องวันึ่งนั้นเราไม่รู้หรอกว่าช่องวันอ่ะจะปังจนถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรก็ลองดูพอไปแคสก็กว่าจะได้มันเหมือนแคสเดอร์สตาค่ะมันเป็นช่องเดียวกับแกรมมี่เนาะก็ใช้แบบ300อกว่าคนอะไรเงี้ยแล้วเราหลุดมาเป็นแบบ8คนสุดท้าย10คนสุดท้ายไอ้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ๆความฝันนี้มันก็ได้กลับมาให้เราได้ทําแล้วพอเราเข้าไปในวงการนะคะเราก็เออเป็นเด็กคนหนึ่งที่ก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้ในช่วงนั้นนนเเพรราาะะว่่มัป็อไทีแบบ เราดังเร็วมากแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย mm hmm. เราต้องอยู่กับมันยังไงให้แบบมันโอเคอะไรเงี้ยแต่ใจเราก็คือพอเรามาถึงความฝันนี้แล้วเราก็มาเฮิร์ตตรงที่ว่าจริงๆบีบีมันให้อะไรเยอะมากเลยนะทําให้คนรู้จักไอเยอะมากก็ต้องขอบคุณบทนี้แต่ย้อนกลับไปในวันนั้นอ่ะไอกลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นไอกลับรู้สึกว่าทําไมฉันต้องเล่นเป็นเธออ่ะทําไมฉันไม่ได้เล่นเป็นนางเอกอ่ะทำไมฉันต้องโดนเปลี่ยนบทอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคําถามในใจของเด็กวันนั้นพอมาถึงวันเนี้ย ได้มีโอกาสกลับมาเล่นไอ้ก็คิดว่าจริงๆไอ้ไปไกลแล้วไปถึงแบบนักธุรกิจอะไรแล้วพอมันได้มีโอกาสพี่ผู้จัดจเขาเห็นโอกาสว่าเอเคพี่เชื่อว่าศักยภาพของไอสามารถเล่นเป็นบทนําเรื่องนี้ได้ด้วยการถ่ายทอดเรื่องราวของซอฟพาวเวอร์ไทยให้ต่างชาติเห็นนะคะก็เลยได้กลับมาเล่นเป็นบทนี้ก็คือเป็นบทที่จริงๆก็เป็นสาวแก่นๆหน่อยแล้วก็โตมากับความแบบมีความรักแล้วก็อินกับความรักมากมาก แล้วก็ต้องมาสูญเสียความรักไปเพราะมันเป็นหนังผีผู้ชายก็เสียชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความดรามา่าไล้ต้องถ่ายทอดเป็นอารมณ์เขาซึ่งตัวเขาก็คือหนึ่งในโปรดิวเซอร์หรือหนึ่งในผู้จัดที่ต้องบอกไอ้ว่ามันต้องเสียใจเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้แบบได้มีการขุดความเป็นนักแสดงในตัวเรากลับขึ้นมาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งยางการเป็นนักแสดงนำคือถ่ายต้องเยู่ใช่เหนื่อยไหมนุมเริ่มแ้้ยสุกกับมนาเป็น อ๋อเดิมดีกว่าไม่ไม่ไม่เลยค่ะเพราะไอคิดว่าตัวไอมันมีเลือดของความเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วเราก็รักอาชีพนี้ถึงไอจะไม่ได้ไล้ละครช่องวันอย่างต่อเนื่องไอก็บอกเลยว่าไอไปหาช่องวันทุกปีไอไปกลับขอบคุณคุณบอยพี่ปอนทุกคนที่ให้โอกาสไอจนไอมามีวันนี้เพราะไอถูกสอนมาตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าต่อให้ไอจะเป็นไออะไรก็ตามในอนาคตจุดเริ่มต้นของไอคือไอมาจากช่องวันนะเราเกิดจากสุพรรณบุรีใช่ไม่เคยคิดเลยค่ะ เพราะว่าอายรู้สึกว่านางงามมีความอดทนที่สูงม,มากๆแล้วอายเป็นคนที่อยู่นิ่งมากไม่ได้คือถ้าเข้า5 4 3 2 1่าหนึ่งเล่นหนังอายทได้แต่ถ้าอายต้องแบบว่าเป็นนางงามต้องมายืนตรงแค่ตอนนั้นที่อายเล่นถ่ายละครอายรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากกับการยืนมาทนสูงแล้วเราต้องใส่ชุดว่ายน้ำเราต้องหุ่นเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยอายรู้สึกว่าชื่นชมอาชีพนางงามถ้าเกิดใครที่แบบมาแข่งขันด้วยแบบการแข่งขันด้วยด้วยการเป็นนางงามอะอายว่าเขาคือสุดยอดมากๆแล้วอายก็รู้สึกว่า ก็ยังอยากจะลักดันเรื่องนี้ต่อก็เลยวันนี้หยิบเอาคอนเทนต์ hmm. ของนางงามมาทําด้วยก็มาคุยกับพี่จีจีว่าตอนนี้กลับมาเล่นเป็นนางเอกพีจจจ่จีจีก็ตกใจแล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันดีใจด้วยนะแล้วตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาทำคอนเทนต์ให้คนแบบรู้สึกที่สับสนเนืนางงามมากยิ่งขึ้นดีกว่าก็เลยจะมาทำคอนเทนต์บีบีจีจีสงคำนางงามร่วมกันคะ่ะคาดหวังในบ้างแบบคังไหมรือ,น,รอนี้เราจะต้องลับม้เ,เกิดยังไงขนาดนี้ภาพยนตร์ใช่ไหมคะในส่วนของภาพยนตร์ไอมองว่า จริงๆไอ้มองภาพรวมมากกว่าว่าถ้าไอาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้แล้วทาให้หนังของเขาประสบความสําเร็จเติบโตถ้าเกิดเขาไปขายเวียดนามเวียดนามอัหนังไปขายต่อเนี่ยวยดนามได้พันล้านนะเพราะงั้นน่ยถ้าเกิดว่าประเทศไทยให้การเอ่อให้ให้กำลังใจแล้วให้การแบบไปตอบรับให้การสนับสนุนแล้วไปดูหนังไทยเยอะๆอะไอคิดว่าหนังไทยมันก็จะเป็นกระแสเวลาไปขายต่างประเทศเขาก็จะประสบความสําเร็จและถ้าเขาประสบความสําเร็จ ไอคิดว่าหลายๆอย่างมันก็จะโอเคแล้วตัวไอก็จะรู้สึกภูมิใจที่การที่ไอมาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้แล้วมันทําให้เรื่องนี้ประสบความสําเร็จมันก็คือเป็นความสําเร็จอีความสําเร็จหนึ่งแต่เรากลับทาให้คนที่เขาจัดแล้วเขาเลือกเราประสบความสําเร็จไปด้วยนี่เป็นเรื่องที่ดีค่ะนางงามเหรอคะอาจจะไม่เหมาะกับไอจริงๆค่ะไอคิดว่าอาจจะมีคนที่เขาพร้อมมากกว่าไอในเรื่องนั้นแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง ไอได้รับโอกาสแล้วมันเกิดความพร้อมในเรื่องของตัวไอที่แบบสามารถทําได้จริงๆอันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็ขอบคุณที่ทุกคนอยากจะให้ไอไปลงนางงามนะคะแต่จริงๆไอบอกเลยว่าไอก็ผลักดันหลังเบื้องหลังของนางงามอยู่แล้วโดยการทำคอนเทนต์กับพี่จีจี้เพราะไอรู้สึกว่าจริงๆยุคนี้เป็นยุคของคนที่แบบดูดราม่าเราเครียดอรอคะไอคิดว่าเราไปทําอะไรที่มันไม่เครียดบ้างดีกว่าไอทำธุรกิจไอบอกเลยไอก็เครียดมากๆาเลยนะเพราะงั้นน่ะไอก็อยากจะมีโลกอีกโลกหนึ่งของไอที่เป็นโลกของคอนเทนต์ที่ทําให้ทุกคนแฮปปี้แล